เฮ้ย มาดิ เอาล่ะ เอาดิ
ไอ้นี่เป็น
เอาดิ เฮ้ย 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 อะไรวะ พอแล้ว พอแล้ว
เกิดเพื่อนกูมีครั้งเดียวเอง
เฮ้ย
มาพี่เอามา
เฮ้ย อย่า
พี่เพียว
เพียว
เฮ้ย
พี่ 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 พี่
อย่า อย่า อย่า
เฮ้ย กูบอกว่าอย่า
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย มึงออกมาเคลียร์ข้างนอกบ้านไอ้
เอา พี่พัดกูเดือดแล้ว พี่พัดเดือดแล้ว เดือด
พอแล้ว พอแล้ว
เฮ้ย พอ พอ
ไอ้ลี่ใจเย็น
เฮ้ย พอแล้ว พอแล้ว
ไปคุยหน้าบ้าน
เฮ้ย พอก่อน พอก่อน
ไปคุยหน้าบ้าน
ไม่เอา
บอสไปคุยหน้าบ้าน ไปเคลียร์หน้าบ้าน
พี่ไม่เอา
ถอย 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 พี่ถอย
ไอ้เพียวมึงอะ อะไรเนี่ย พอ พอ
พี่คนบอกว่าไง
เฮ้ย ผมว่าไปขอโทษเขาเถอะ
ไปคุยหน้าบ้าน
เอาดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหัวแตก เฮ้ย พี่อู๋ใจเย็น โอ้โห แต่ละคน ไอ้เพียว ไอ้เพียว มึงเล่นอะไรเนี่ย
มี